คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นบอกเพื่อนๆไปแล้วเมื่อวานนี้นะว่า ผมจะมาเปิด Gacha ครับ เพราะวันนี้ต้องบอกว่ามันมีแอนิเมชันเปิด Gacha มาใหม่นะ ก็สำหรับตู้ที่ผมจะมาสุ่มในวันนี้นะครับ
死ぬなら早くしろ。
ก็จะเป็นตู้สุ่ม
眠くなってきた。
Step Up สุดพิเศษอันนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยดองตั๋วมาครบ 10 ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเปิด Gacha นะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ย้ายสถานที่กันก่อนเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามประลองไบเซล เตรียมพร้อมที่จะเปิด Gacha เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับ ตัวละครที่จะมาเป็นผู้ช่วยผมในการเปิดนะครับ ก็จะมาถึง 2 ตัวนะ คือน้องฮอกจังกับออสโลครับ ส่วนน้องล่าของผมเนี่ยผมให้น้องพักผ่อนก่อนนะ เพราะว่าน้องเขาเพิ่งทำงานหนักไปจากตู้ The One Escanor มานะครับ ก็สำหรับตัวละครในตู้นี้นะครับ มันเป็นตู้พิเศษนะ คือถ้าเราเปิดได้ตัวละครตัวไหนมานะครับ มันจะอัปเกรดให้เป็น UR Level 80 พร้อมกับปลุกพลัง 6 ดาวเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยครับสำหรับตัวละครที่ผมยังไม่ได้ปลด 80 ในตู้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีอยู่หลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเอเลนนะครับสเลเดอร์ฟ้า เฮลบัมเขียวนะครับ เฮนดิกเซนฟ้า และตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นกีล่าแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครเหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดผมได้มาเนี่ยเท่ากับว่าผมกำไรนะ และหลังจากที่เราเปิดครบ 10 ครั้งแล้วนะครับ เรายังสามารถมาเลือกตัวละครจากในตู้ได้ 1 ตัวชัวร์ๆด้วยนะ ก็แน่นอนว่าตัวละครที่ผมจะเลือกเนี่ยต้องเป็นตัวละครที่ผมยังไม่ได้ปลดนะสำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันอีกทีละกัน ตอนนี้เราไปเปิด Gacha ก่อนดีกว่าครับ มา โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา 3 2 1 แล้วไปเลยครับฮึบเปิดประเดิมครับ ได้ไหม เรียบร้อยครับ <laughs> เปิดประเดิมแรกนะครับ โอ้โห โดนตบกระเด็นต่อยไปอย่างไกล ก็นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัล step นะครับ ก็ step ต่อไปนะครับ เราจะได้การันตีน้องฮอกจังเลเวล 80 นะ มาต่อเลยครับ 3 2 1 ไปเลยครับ ฮึบ ได้ไหม โอ้โห แบบนี้มีแววน่าจะไม่รอดครับ รับที โอเค สำหรับคลิปนี้คือเรามาตามหาแอนิเมชันใหม่นะครับ ตอนเปิด Gacha นะ 3 2 1 ฟาดไหมครับ โอเคครับเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เอฟเฟกต์อะไรอะ <laughs> เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลยนะ โอเครู้แต่ว่าเราได้ SSR มาครับ แต่ผมคิดว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นบั๊กมากกว่าแอนิเมชันใหม่นะมา ไทซูตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมนับด้วยอะ อุ้ยน่าจะใกล้แล้วครับ ไทซูอีกแล้วต่อไปแน่นอนครับอึ๊บ อาเดนครับยังไม่ใช่นะมา โอเค
その弱さが敗因だ。
โอเคครับกิลทันเดอร์นะอ๋อนี่ครับมันมาแบบนี้เลยนะ UR ครับ โอเคเรียบร้อยครับกิลทันเดอร์อันนี้ผมอัพตันไปแล้วนะครับ นี่แต่ว่าฮอกจังผมยังไม่ได้อัพนะมันก็เปลี่ยนให้เป็นเลเวล80แบบนี้เลยครับโอเค แล้วก็ได้เหรียญฮอกคืนมาอีก1เหรียญนะครับต่อไป step ที่3ครับฮึบ ได้ไหมได้ไหม โหถือกิ่งไม้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะต้องเป็นดาบ Lostvayne ครับ โอเคเรียบร้อย โอเคครับโอ้โหทองเยอะมากนะ เรียบร้อยครับ ก็ต่อไป step ที่4นะครับการันตีโกเทอร์แดงนะมาฮึบ ถือดาบไหมถือกิ่งไม้อีกแล้วอะ โหสีทองนะครับได้หรือเปล่า โอ้โหไม่รอดอีกแล้วอะ <laughs> เอาจริงวันนี้ถือว่าเกลือมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะตู้นี้เกลือได้ครับไม่มีปัญหา โอเคครับทองล้วนนะ เรียบร้อยครับ5ทองนะโหดูแบ่งแยก2ฝั่งชัดเจนครับก็มาครับ step ที่5ต่อเลยครับฮึบ แต่ตัวดาบนี้ยังไม่ใช่นะครับ โอเค <laughs> รวดเร็วมากครับมาต่อไปก็จะเป็นครั้งที่6แล้วนะครับการันตีคิงเขียวครับฮึบ หอกใจอีกแล้ว เฮ้ยตาชิง ผมว่าได้ skip สีแดงด้วยรอบนี้ โอเคครับ <laughs> ไม่ได้ครับเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว นี่มันเกลือมากเลยนะต่อไป step ที่7นะครับ3 2 1ไปเลยครับ เอาจริงมันต้องมีอีกสักครั้งครับ ไม่น่ารอดว่ะ โอเค โอ้โหเรียบร้อยครับโคตรเกลือ สีทอง1อันนะครับเจริโก้ ก็ต่อไปครับเหลืออีกแค่3ใบสุดท้ายนะมา3 2 1ไปครับ บอกเลยว่าหลังจากครั้งนี้นะครับฮอกจังของผมนี่น่าจะได้ เก็บยาวๆนะบอกเลยน้องฮอกเนี่ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้คือดาบ Lostvayne เหรอ ผมเผลอ skip นะโอ้โหไม่คิดว่าได้ครับ ไม่เป็นไร <laughs> มาต่อ step ที่9กันเลยครับฮึบ เดี๋ยวนะ โอ้โหกิ่งไม้อีกแล้วอะ โอเคครับสีทองนะไปเลยโอ้โหวันนี้น่าจะไม่ได้เห็นแล้วเพื่อนๆผมพลาดเองครับเฮ้ยเดี๋ยวเฮียบั๊กวันนี้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> สรุปคือเมื่อกี้มันคือ แอนิเมชันแบบใหม่เหรอครับ <laughs> มันการันตี SSR นะ เฮ้ยโอเคเกลือมอครับรอบนี้ได้มา2ตัวด้วยอะ ฮิวโก้มา ขอตัวใหม่ทีไม่ได้ตัวใหม่ดิตัวที่ยังไม่อัพ
必ずやご期待にお
โอเค เรียบร้อยครับผู้พิทักษ์กีล่านะอ่ะขาดอีก1ตัว น่าจะใกล้แล้วครับ ฮึบ ยังไม่ใช่ตัวหน้าแน่นอนครับ3 2 1แล้ว มาครับ เดี๋ยว
必ずやご期待にお応えします。
โอเคครับกีล่า2ตัวติดนะ เรียบร้อยครับกีล่า นี่ครับก็ปลดแม็กให้เรียบร้อยโอ้โหพร้อมใช้งานนะก็ต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับฮึบ อ๋อนี่ครับคือเขาจะให้เราเลือกตัวได้ก่อนเลยนะว่าจะเอาตัวอะไรนะครับ โหอันนี้ผมเลือกยากเลยนะก็กีล่าเนี่ยผมได้มาเพิ่มไปแล้วนะครับตัวละครที่ยังไม่มีตอนนี้นะก็น่าจะเป็นเฮลบรัมนะครับเฮนดิกเซนแล้วก็จะมีผู้พิทักษ์เอเลนนะสำหรับผมตอนนี้นะครับ2ตัวที่ผมอยากแลกเนี่ยก็น่าจะเป็นเอเลนกับเฮลบรัมนะครับเพราะว่าเฮลบรัมเนี่ยมันเอาไปใช้ buff ได้นะโดยเฉพาะบอส guild นะครับใช้ค่อนข้างเยอะเลยเฮลบรัมส่วนน้องเอเลนเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอาไป sup ตัวละครบางตัวได้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า2ตัวนี้เท่ากับว่าผมสามารถเอาไปใช้งานได้ทั้งคู่นะครับเอาจริงเลือกยากเลยครับแบบนี้เอาเป็นว่าผมเลือกเป็น ใครดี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 โอเคครับผมตัดสินใจแล้วแหละผมเลือกน้องเอเลนแล้วกันเพราะว่าผมอยากจะเอาไปใช้เป็นตัว sup ใน PVP นะสำหรับเฮลบัมเนี่ยก็ใช้ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับมากดเลยครับ3 2 1ไปเลย ขอให้เฮลบรัมออกมาในรอบนี้แล้วกันครับ เฮ้ยตานี้ต้องมีรู้แล้วตาชิงตาชิง โอเคครับเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเดี๋ยวนี้ตบกระเด็นแล้วมันได้ตัวครับ เฮ้ยอันนี้ผมงงมากเลยอะ โอเคน้องเอเลนนี่นะครับอัพเป็น80เรียบร้อยนะ แล้วก็ได้ <laughs> เฮาเซอร์แถมมาอีก1ตัวด้วยนะครับโอเคอันนี้ก็เปิดครบเรียบร้อยนะครับ step up สุดพิเศษนะก็ของรางวัลอย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับทางด้านบนนะอันนี้แจกฟรีๆเลยครับ โอเคครับก็นี่นะโหฮอกจังนะครับปลด80เรียบร้อยค่าพลังบัญชีของผมตอนนี้ก็ใกล้4ล้านแล้วนะอัพอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้แล้วนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมมาอัพตัวละครเพิ่มไปเลยแล้วกันครับนี่นะน้องเอเลนนะครับ เรามาปลดท่าไม้ตายของน้องให้ตันไปเลยนะมา โอเคครับเอเลน max เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมเอาไปใช้ support เลยนะใส่ชุดนี้แล้วกันโอ้โหน้องเอเลนชุดนี้นี่น่ารักนะครับต้องบอกว่าทรงผมทรงนี้ของน้องอ่ะน่ารักนะก็ค่าพลังผมยังไม่ถึงนะครับเกือบถึงแล้วนะเดี๋ยวผมมาอัพกีล่าอีกหนึ่งตัวแล้วกันมา โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ระดับพลังต่อสู้บัญชีก็ถึง4ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าพอดีเป๊ะเลยนะก็ได้รับโบนัสเพิ่มพลังชีวิตของอัศวินเพิ่มขึ้นกลายเป็น 12% แล้วนะครับตอนนี้โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาหาแอนิเมชัน Lostvayne ใหม่วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสรุปนะครับภารกิจของเราในวันนี้ก็ล้มเหลวนะแต่ว่า SSR ที่ได้เนี่ยก็ถือว่าได้มาพอสมควรนะครับไม่น่าเกลียดนะซึ่งช็อตที่ได้แต่ละช็อตนะครับต้องบอกว่าเป็นช็อตที่ไม่คิดว่ามันจะได้นะแล้วมันก็ดันได้ครับคือผมงงมากเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยคือถ้าเราโดนบอสตบกระเด็นนะครับยังไงเราก็ไม่มีทางได้ SSR แน่นอนนะแต่วันนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้นะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับเขียนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะครับและผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเหมือนผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับฮอกจังกับออสโลนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะให้น้องไปพักยาวๆเลยนะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันครับ